มาร์ค ชวาเซอร์ อดีตมือกาวทีมชาติ ออสเตรเลียยืนยัน Andre Onana ประตูของแมนยูไนเต็ด หมดอนาคตแน่นอนหาก เอริก เทนฮาก โดนปลด หรืออำลาจากปีศาจแดง Andre Onana ถูกดึงเข้ามา manchester united เพื่อแทนที่ของ ดาบิด เดเคอา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมของแฟนบอลยูไนเต็ด แต่เมื่อความคาดหวังสูง และการประสบความสำเร็จของทีมในอดีต สิ่งเหล่านี้อาจทำให้กดดัน และความหวังที่ตั้งใจไว้สูงมากสำหรับผู้เล่นใหม่เช่นโอนาน่า การแข่งขันในลีกพรีเมียร์ลีกแห่งประเทศอังกฤษนั้น ซับซ้อนและท้าทาย โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจและความคาดหวังที่สูง การที่โอนาน่าทำผิดพลาดในเกมหลายครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่อาจเป็นเพราะการปรับตัวในลีกใหม่ระบบการเล่น หรือแม้กระทั่งความกดดันที่เขาต้องเผชิญหน้า มาร์ค ชวาเซอร์ ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ และชื่อเสียงในลีกพรีเมียร์ลีก ยืนยันความสำคัญของความสัมพันธ์ ระหว่างผู้จัดการทีม และนักเตะ และความเชื่อมั่นที่โค้ชมีต่อนักเตะเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้นักเตะสามารถกลับขึ้นมาแสดงฟอร์ม อย่างดีต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่า โอนาน่าได้รับความวิจารณ์และกดดัน อย่างหนักหากเอริก เทนฮาก ไม่ได้ยืนข้างๆ และเชื่อมั่นในเขา หากนายใหญ่ยูไนเต็ดโดนไล่ออกหรืออำลาตำแหน่งไปเอง